ดีเทพสิทธิ์เข้ามา
พิสิทธิ์ด้วยนะครับ
โอ้ ละอา อา อา ละอา อา สิบนิ้วพนมละกาบลงเกสี กราบลงปัตภีลูกข้อวันทา ลูกข้อกราบเท้าและทุกท่าน ที่ได้สละเวลามาชม วันนี้กระตัวคณะเทพสิทธิ์ มาออกอิทธิฤทธิ์ให้ดูเป็นสองตา ถ้าหากผิดพลาดพลั้งไป โปรดจงอภัยให้แก่พวกลูก ขอกราบพ่อแม่ทั้งพี่ป้าน้าอา ขอกราบพ่อแม่ทั้งพี่ป้าน้าอา โปรดจงเมตตาเทพสิทธิ์ด้วยเลยชะอ๋องเอ่ย โอลาเฮโอโหราชา
และเวลา 21 นาฬิกานะครับ
นานดีมาที
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
นานดีมาทีเสียงกองพ่อดีเทพสิทธิ์เข้ามา
เราจะได้ชม การแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้านเราชื่อว่าลำตัดคณะเทพเทศนะครับ
ลมพัดลมเพ โอลาเฮ โอ โหราชา ลมพัดลมเพ โอลาเฮโอโหราชา นานดีมาที นานดีมาทีเสียงกองพ่อดีเทพสิทธิ์เข้ามา
เวลา 22 นาฬิกาก็จะพบกับนักร้องรับเชิญนะครับบุญตาเมืองใหม่นะครับศิลปิน วัยรุ่นและก็อัธยาศัยดีนะครับ
กำลังชมทางด้านสองกอบธีรกร วีรกุลสุนทรนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาววัดหนัง และละแวกใกล้เคียงนะครับ ชมการแสดงทางด้าน สืบสานตำนานวัฒนธรรม
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
การแสดงภาคพื้นบ้าน
คุณศักดาสุวรรณหรือว่าพี่ว่องนะครับ
กระตั้วแทงเสือ ขอบคุณทางด้านทีมงานหลวงพ่อผุด
ได้ร่วมกันทำบุญนะครับรุ่นพระเดชพระคุณพระภาวนาโกศลเถระ
และคณะกรรมการทุกท่านนะครับ และทางด้านกรรมการของทางด้านวัดหนัง
3,000 บาทนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
เปิดโอกาสนะครับให้ทางด้านทีมงานหลวงพ่อผุด
ก็เป็นรูปภาพสีช็อก โดยศิลปินคุณเผือกเป็นคนเขียนนะครับพร้อมกรอบรูปนะครับ
นะครับ จัดการ โชว์กระตั้ว นะครับ ของทางด้านศิลปะ การแสดงไม้ลายมือนะครับเป็นที่หนักใจของคณะกรรมการ
ก็ขอบพระคุณผู้ใจบุญนะครับที่ได้เมตตา
และถ้าชื่นชอบแล้วผลงานคณะไหนก็
ในการคุ้มครอง เพื่อ
ติดต่อกันได้
งานนี้นะครับที่ถวายแด่หลวงปู่ เอี่ยมนะครับพระภาวนากุศลเถระนะครับ
หรือจะมาที่ทางด้านทีมงานหลวงพ่อพุธ
เช้านี้ก็เป็น ครอบครัวทองสลวยนะครับ1
นะครับ
บาทครอบครัวแก้วเพชร 300 บาทนะครับ
ศิลปะเก่าๆนะครับช่วยกันอนุรักษ์กันไว้
ครอบครัวก้อนการีนะครับ 300 บาท
ทางด้านการแสดงกระตั้วแทงเสือ
ครอบครัวช่อหิรัญ 500 บาท
หลายสิบปีครับ นะ
แล้วก็หลายๆท่านนะครับเป็นจำนวนเงินมากพอสมควรเลยนะครับ
ลืมตามานี่ก็เขาเรียกว่า บางคนที่อยู่ในวงกระตั้ว
แล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
นะ นี่แหละครับดูน้องๆนะครับชมกันไว้
ขอบคุณ พี่จ่าแป๊ะวัดด่านคลองเต่า
นะครับว่า
200 บาทนะครับ
พื้นบ้านของเรา ยังมีศิลปะที่น่าจดจำ
คุณพี่ชมเชื้อปักเทศ400
นะครับเป็นเยี่ยงอย่าง
บาท
นี่แหละครับความสวยๆงามๆนะ
คุณเกสรตระกูลเกิด 200 บาท
เป็นครอบครัวเล็กๆนะครับกับตำนานหน้าหนึ่งของการแสดงกระตั้วแทงเสือหนึ่งคนหรือสองคน
คุณเจ็ดนะครับ 100 บาทคุณมณี เกิดพันนคร 100 บาทแล้วก็คุณน้า
แล้วก็มีเจ้าจุกเจ้าแก่
เพชรนะครับ
นี่แหละครับ
นาม
ชมการแสดง
1,600 บาทครับ
จากเทพประสิทธิ์ ดูพระเอกในท้องเรื่องก็ ทำเป็นพักแล้วออกมาแล้ว เสือลายลายพระอ่อน แม่วันนี้นำมาเยอะโอ้ เป็นเสือแม่ลูกอ่อนมึงเอ้ย นะ
ประกาศประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับ เนื่องจากในงานของเราใช้ระบบไฟฟ้า
โอ้โห ผมก็หมด
ทั้งเวทีการแสดงภาพยนตร์
ตัวเล็กตัวน้อยนี่แหละครับ
และแสงสว่างที่ได้เห็นบริเวณงานทั้งหมด
ช่วยกันอนุรักษ์ทางด้านการแสดง
ทาง คณะกรรมการนะครับของวัดด่านราชวรวิหารขออนุญาตกราบเรียนให้ท่านดูแลบุตรหลานนะครับ
ศิลปะโอ้ โหขอบคุณท็อปไทย นะครับ ไฟแสงสีสวยๆงามๆครับลูกทุ่งคอนเสิร์ตท็อปไทยมิวสิก
ให้ใส่รองเท้านะครับอย่าเดินหรือนั่ง บนสายไฟนะครับ
แหมขอเสียงตบมือดังๆให้เสือหน่อยโอ้โห
และโปรดเมตตา
เจ๊ยืนเป็นตะคริวซะก่อน
อย่าปีนบริเวณที่ติดตั้งระบบแสงสว่างนะครับช่วยเหลือกันนะครับ
ลุ้น แข่งกันคณะ ขอบคุณทางด้านจันตัวทุกๆคณะ
การมีอุบัติเหตุนั้นไม่ใช่เรื่องเคราะห์กรรมแต่เป็นเพราะว่าประมาทเพราะฉะนั้นแล้วเราจึงประกาศเพื่อจะได้ไม่ประมาทนะครับ
วันนี้มาชม การแสดง ถือว่าเราช่วยกันอนุรักษ์ ปีนี้อาจจะ บอกกล่าวไม่ทั่วถึงนะครับ
ดูแลบุตรหลานของท่านนะครับ
ทางด้านศิษย์หลวงพ่อผุดบอก
ใส่รองเท้าเดินนะครับแล้วก็เห็นสายไฟก็อย่าไปเหยียบนะครับให้เดินข้ามได้เมตตาและเข้าใจในงานของเรานะครับ
ปีหน้า จัดให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ นะขอบคุณกระตั้วที่ทุกคณะครับ
ขอบพระคุณพลตำรวจตรีกิรินอินแก้วนะครับ
ให้ความสนใจ
ผู้บังคับการนครบาล
นะ
9ศิษย์เก่าดีเด่นวัดราชโอรสนะครับขอบพระคุณพันตำรวจเอกชาญแก้วท่าไม้
ขอบคุณคณะกรรมการ การตัดสิน
ผู้กำกับการ
นะครับตรงนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
สน. สถานีตำรวจนครบาลบางขุนเทียนนะครับ
เรามาเพื่ออนุรักษ์
และก็พี่ๆข้าราชการ
ตำนานพื้นบ้าน
ในบกน .9 ทุกท่านนะครับ
ของคนไทย
ที่ช่วยดูแลทั้ง
อยู่ชั่วลูกชั่วหลาน
เรื่องตำรวจในเครื่องแบบและตำรวจนอกเครื่องแบบช่วยดูแลงานให้กับ
ต้องสืบสานให้ดี นี่แหละครับศิลปะของไทยแท้
คณะกรรมการอย่างสูงสุดไว้นะครับ กราบท่านพลตำรวจตรีกิติแก้วไว้ด้วยครับ
ชมการแสดงของเทพประสิทธิ์อยู่ เมื่อกี้ก็ทางด้านพรเกษมซอย23นี่นะครับฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา หรือว่าจะเป็นทางด้านศิษย์หลวงปู่เม่ง นี่นะครับ แต่ละคณะนี่ ฝีไม้ลายมือเลยเป็นที่หนักใจของคณะกรรมการ ตัวเล็กๆขอบคุณช่างภาพเสียเล็มครับเก็บภาพสวยๆ
ตอนนี้หลายท่านก็กำลังชื่นชมกระตั้วนะครับ
ใครต้องการ
ว่าเล่นเก่งจริงๆทั้ง3คณะนะครับผมก็พยายาม
ซีดีในงานนี้ก็ติดต่อก็ได้เสียเล็ม
ประชาสัมพันธ์เป็นแค่ช่วงๆให้เพื่อจะได้ลดเสียงนะครับก็ขอ
นะเก็บทุกช็อตทุกตอนโอ้โห
ขอบคุณพี่โสพลมาแล้วกันนะครับเพราะว่า
ไม่นะมา
ผมทำงานในนามของคณะกรรมการประชาสัมพันธ์ส่วนกลางก็จึงประชาสัมพันธ์
หลากหลายลีลาครับกับการแสดงเสือลายลายพระกอดโอ้โห
เป็นช่วงๆให้แล้วกันนะครับ
นี่ เดี๋ยวนี้สมัยนี้นี่พัฒนาได้ดี เสื้อผ้า สมัยก่อนที่ขโมยจีวรพระ <laughs> นะโอ้โหใครอยู่วัดไหนนี่พระเหลืองขายเป็นแถว
ส่วนตัวต้องขอกราบขอบพระคุณวัฒนธรรมไทยอันดีนะครับ
นะเอามาตัดชุดเสือ
ผู้น้อยเมื่อเดินผ่านมาก็จะไหว้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เองก็ขอให้ไหว้ตอบนี่คือวัฒนธรรมอันดีงาม วันนี้เยาวชนหลายคนก็ มาถามผมในฐานะที่เป็นอาจารย์สอนหนังสือว่า
ท่านเขตจอมทองครับ
เวลาไหว้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไหว้ตอบรู้สึกมีความสุขรู้สึกว่าได้รับการตอบ
ช่วยกันอนุรักษ์นะ